ครับสวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ มาสเตอร์สรพงษ์ สมสอนนะครับโรงเรียนวารีเชียงใหม่ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคในการ จำการแปลงเลขฐานระหว่างฐาน2กับฐาน10แบบง่ายๆนะครับ นักเรียนยกมือนะครับเราจะเห็นนิ้วมือของเรานะครับ5นิ้วนะครับเราจะใช้แค่4นิ้วนะครับ4นิ้วนะครับนิ้วชี้นะครับให้ทุกคนเขียนเลข8ลงไปนะครับเลข8นะครับ นิ้วกลางนะครับ เป็นเลข4นะครับ เป็นเลข2แล้วก็เลข1ตามลำดับนะครับ8 4 2 1นะครับทีนี้ในการแปลงเลขฐานนะครับเอาที่4หลักนะครับในการแปลงเลขฐาน2เป็นฐาน10สมมติมีตัวเลขฐาน2 4ตัวสมมติง่ายๆนะครับมีฐาน2 1 1 0 0นะครับ1 1หลักไหนเป็น0นะครับเอานิ้วลงนะครับเอานิ้วลงนะครับ1 1 0 0นะครับคำตอบที่ได้เราก็จะเอาตัวเลขปลายหลักนะครับปลายนิ้วมาบวกกันเราก็จะได้8บวก4ก็เท่ากับ12นะครับง่ายมากลองดูอีกตัวเลขหนึ่งนะครับ10 1 1นะครับ10 1 1เราก็จะได้8นะครับบวก2บวก1ก็เป็น11นะครับง่ายมากนะครับอันนี้เทคนิคในการจำ นะครับในการแปลงเลขฐาน2ฐาน10แบบง่ายที่สุดครับผม